สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ต้อยจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนพลังงานได้อย่างไรนะคะ ในช่วงนี้โลกของเราทั่วโลกเลย จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติต่างๆ หรือว่าน้ำท่วม อาจจะมีคนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก หรือว่าสงครามต่างๆด้วยนะคะ และทีนี้พี่ต้อยจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนพลังงานของเราได้อย่างไรนั่นเองค่ะ ข้อที่1ก็คือให้เราคิดบวกอยู่เสมอนะคะ เมื่อมีความคิดลบเข้ามามากมายในหัวของเรา หรือว่ามีสิ่งต่างๆ ความโกลาหลวุ่นวายเกิดขึ้นในครอบครัวในสภาพแวดล้อมที่ทำงาน หรือว่าเกิดสิ่งต่างๆเกิดขึ้นภัยพิบัติหรืออะไรก็ช่างเกิดขึ้นกับตัวเราสมมุติถ้ามันเกิดขึ้นนะคะ เราจะต้องฝึกฝนจิตของเราให้เป็นวินัย แล้วก็ฝึกฝนอยู่สม่ำเสมอก็คือ เปลี่ยนพลังงานลบตรงนั้น หรือว่าความโมโห ความโกรธ หรือว่าความกลัวตรงนั้นน่ะให้เป็นอารมณ์ที่บวกทันทีเลยค่ะ เมื่อเราสร้างการสั่นสะเทือนสูงในเชิงบวก มันก็จะทำให้พลังงานนั้นเกิดขึ้น แล้วก็จะทำให้การสร้างสรรค์ออกมาได้ดีนั่นเอง เพราะว่าเป็นการเชื่อมต่อกับ Higher Self หรือว่าตัวตนที่สูงกว่าของเรา หรือความเป็นพระเจ้าในตัวของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อที่2ก็คือ อย่ากลัวสิ่งใดหรือว่าอย่ากลัวใครๆนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเกิดความกลัวเกิดขึ้น มันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าของเราได้ หรือว่าไม่สามารถทำให้เราเชื่อมต่อจักรวาลได้นั่นเอง การที่เราเกิดความกลัวเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเป็นพลังงานลบ หรือเป็นพลังงานที่เหมือนเราไปให้กับพลังงานกับผู้อื่น คิดว่าคนอื่นน่ะมีพลังเหนือกว่าเรานั่นเอง เราก็เลยเกิดความกลัวนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเราทุกคนคือพระผู้สร้าง เราคือผู้สร้างทุกๆสรรพสิ่งเราสร้างมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นจงหยุดกลัวผู้อื่น เพราะคนเราทุกคนเท่าเทียมกันค่ะ ข้อที่3ก็คือ อย่าบ่นหรือว่าอย่าเสียใจ เพราะว่าการบ่นหรือการเสียใจเหมือนเราดึงดูดสนามพลังงานที่เป็นด้านลบหรือว่าต่ำเข้ามาทันทีเลย เพราะว่าเราบ่นสิ่งใดหรือว่าเราเครียดกับสิ่งใด สิ่งนั้นมันก็จะเหมือนเราดึงดูดสิ่งที่มันเป็นลบเข้ามา จะทำให้การสร้างสรรค์ของเรานั้นเกิดการผิดพลาดนั่นเองค่ะ ข้อที่4ก็คือ อย่าปล่อยให้เราเนี่ยโศกเศร้ากับความผิดพลาดของเรา หรือว่าโทษตัวเองตลอดเวลาว่าฉันน่ะแย่ มันเป็นการลงโทษตัวเองอะค่ะ เขาเรียกว่าการด้อยค่าจิตวิญญาณของตัวเองนั่นเองและสิ่งนี้มันจะทำให้เราเกิดความโศกเศร้าแล้วก็เกิดความผิดพลาด เช่นเราคิดว่าเราด้อยกว่าผู้อื่นหรือว่าเราผิดไปผิดมากเลยอะไรเงี้ย แล้วความผิดตรงนั้นก็เหมือนการลงโทษตัวเองว่าตัวเองผิด แล้วก็ด้อยค่าตัวเองว่าด้อยกว่าผู้อื่นนั่นเองค่ะ มันก็เป็นพลังงานการสั่นสะเทือนต่ำ เป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำอย่างยิ่งค่ะ เราจะต้องหันมารักตัวเอง แล้วก็เคารพตัวเอง คิดว่าตัวเองเนี่ย ทุกคนสามารถที่จะทำผิดพลาดได้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนมาด้อยค่าเราหรือว่าว่าให้เราอะไรต่างๆนานา ให้เราเลิกสนใจสิ่งนั้น แล้วก็ให้เราเข้าใจในความรู้สึกของเขาว่าเขายังไม่เข้าใจความจริง แล้วก็จิตสำนึกของคนเรานั้นต่างกันนั่นเองค่ะ คนเราเนี่ยมีความเท่าเทียมกันทั้งจักรวาลนะคะ เมื่อเราทุกคนสามารถที่จะปรับเปลี่ยนจิตสำนึกของตัวเองได้ให้เป็นความรักและแสงสว่าง แล้วก็รักกันจะทำให้สังคมของเรามีความสุขค่ะ ข้อที่ 5 ก็คืออย่าให้สิ่งภายนอกเนี่ยเข้ามารบกวนภายในจิตใจของคุณหรือว่าในชีวิตของคุณ โดยที่เราไม่สนใจคำติฉินนินทา หรือว่าคำพูดแย่ๆจากคนอื่น แล้วก็ให้เราออกห่างจากคนที่ทำให้เราเนี่ยหดหู่ใจหรือว่าคนที่คิดลบว่านินทาคนอื่น หรือว่าใส่ร้ายผู้อื่น เพราะมันก็จะเหมือนกับโรคติดต่อที่มันไม่มีประโยชน์นั่นเอง เมื่อเราลงไปเล่นด้วยเนี่ย ก็เหมือนเราเป็นผู้กระทำในการกระทำนั้นด้วย ก็คือเหมือนกระจกเงามันก็จะสะท้อนเข้าหาตัวเรานั่นเอง ให้เราจงเข้าหาคนที่มีจิตใจที่สูงส่งที่เขาคิดบวก ร่าเริงสดใส เพราะจะทำให้ชีวิตเรานั้นมีความสุขสนุกสนาน แล้วก็สามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่มันเป็นในมิติที่สูงขึ้นนั่นเอง เพื่อที่จะช่วยในการสร้างความสั่นสะเทือนสูงให้กับตัวของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อที่ 6 ก็คือ อย่าเบื่อง่าย แล้วก็อย่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันเล็กๆน้อยๆที่มันไม่มีประโยชน์หรือว่าทำให้เราขุ่นเคืองหรืออะไรต่างๆ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราโกรธหรือว่าคิดเล็กคิดน้อยกับผู้อื่นเนี่ย มันก็จะทำให้อารมณ์ของเราขุ่นมัว แล้วก็เป็นพลังงานลบนั่นเอง เราจะต้องสร้างความสั่นสะเทือนสูง แล้วก็เกิดเราโมโหหรือโกรธใครเนี่ย ให้เราพยายามยิ้มออกมาทันทีเลยนะคะ หรือไม่ก็นับ1ถึง10แล้วก็ยิ้มออกมา แล้วก็ตัดพลังงานนั้นออกไป แล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะคะ คิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเราได้ เราก็ทำตัวให้เป็นกลางค่ะ แล้วก็อย่าเพิ่งระเบิดอารมณ์นั้นออกมา ให้เราอยู่ในความเงียบอยู่ในความสงบ เพราะว่านั่นคือบททดสอบที่เข้ามาแล้วก็เป็นบทเรียนและประสบการณ์ที่เราได้รับนั่นเอง ถ้าเราคิดแค่นี้มันก็จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ถ้าเราคิดว่ามันคือบทเรียนคือประสบการณ์คือบททดสอบ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ แสดงว่าเราผ่านบททดสอบแล้วค่ะ ข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายก็คือ ให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะว่าผู้ที่หมกมุ่นแต่เรื่องในอดีตหรือว่าคิดถึงแต่เรื่องในอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง ด้วยการยึดติดอดีตในสิ่งที่คนอื่นทำให้เราโกรธแค้นแล้วก็เคืองโกรธหรือว่าทำให้เราโมโห แล้วก็เก็บมาเป็นกรรมก็เรียกว่ากรรมมันไว้ <laughs> ก็เลยกลายเป็นกรรมที่มันจะเกาะติดเราทำให้มันติดค้างอยู่ในจิตเรา เขาเรียกว่าสิ่งที่มันสกปรก เราจะต้องล้างสิ่งพวกนี้ออกไปเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ต่อตัวเราด้วยค่ะ ให้เราจงเลิกหมกมุ่นกับการอาฆาตแค้นผู้อื่นโกรธเคืองผู้อื่น แล้วก็ให้เราให้อภัยรักกันแล้วก็กอดกันเข้าหากัน อยู่กันด้วยความรักและความเข้าใจ รู้จักกันขอโทษกันให้อภัยกัน แล้วก็เลิกที่จะ คิดถึงแต่เรื่องเศร้าในอดีต หรือว่าความเจ็บปวดในอดีตอะค่ะเลิกคิดไปเลยเพราะว่าสิ่งพวกนี้มันจะเหมือนทำให้จิตใจเราหมกมุ่น แล้วก็จะทำให้เรามีอาการป่วย ทั้งในร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วคนที่เป็นมะเร็งอะค่ะคนที่เขาป่วยไม่สบายที่เป็นโรคเรื้อรังอะเพราะว่าเขาสะสมความเครียดก็เรียกสะสมกรรมนั่นแหละเอาไว้ในตัวมากมาย แล้วก็ยึดติดแต่เรื่องอดีตย้ำคิดย้ำทำแล้วก็ไม่รู้จักที่จะปรับตัวเองให้อยู่กับปัจจุบัน ให้เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้แล้วก็ที่นี่ ให้เราอยู่กับปัจจุบันว่าเราไม่เป็นอะไรสุขภาพเราร่างกายแข็งแรง ให้เราคิดบวกพูดบวกการกระทำก็เป็นบวกด้วยค่ะ แล้วสิ่งนี้มันก็จะนำพาเราไปสู่มิติที่สูงกว่า หรือว่าการสร้าง ความสั่นสะเทือน หรือว่าจิตสำนึกที่มันสูงขึ้นนั่นเองเขาเรียกว่าคนมีทัศนคติที่ดี เรื่องราวในปัจจุบันนะคะ มันไม่มีเรื่องราวอะไรที่มันจะไปซ้ำรอยในอดีตอีก เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันคือประสบการณ์ของเราทั้งสิ่งเลวร้ายที่เราเคยทำมา หรือว่าคนอื่นเคยทำกระทำกับเราก็ช่าง ให้เราให้อภัยก่อนและคิดว่ามันเป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็รู้จักการให้อภัย แล้วก็อยู่กับปัจจุบันขณะปรับเปลี่ยนจิตสำนึกของตัวเองให้ดีขึ้น อย่าไปเสียเวลากับการปรุงแต่งหรือว่ากังวลกับสิ่งนั้น แล้วก็ให้เราคิดว่า ทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดี แล้วก็มันก็จะดีขึ้นเสมอ หากว่ามันไม่ไหวจริงๆ ก็ให้เราออกไปข้างนอกค่ะ ออกไป grounding นะคะ ออกไป grounding ก็คือการไปเชื่อมต่อกับพลังงานของธรรมชาติที่เป็นอีเทอร์นั่นเองค่ะ เดินไปตรงสวนที่มีดอกไม้ต้นไม้ที่มันสดชื่น รับอากาศออกซิเจนนะคะ แล้วก็เดินเท้าเปล่าเนาะ เดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้าพื้นทราย แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ ให้เต็มปอดนะคะ แล้วก็หายใจออก แล้วก็เดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้าพื้นทรายกอดต้นไม้นำฝ่ามือไปแตะบนต้นไม้ก็ได้ แล้วก็ให้เราทำจิตใจให้สดชื่นเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติทำตัวให้แบบเป็นเหมือน ส่วนหนึ่งของธรรมชาติเลยค่ะ การเชื่อมต่อกับต้นไม้หรือว่าธรรมชาติเนี่ยก็เหมือนเราไปเชื่อมต่อกับพลังงานของ เขาเรียกว่าของจักรวาลนั่นเองเพราะว่าสิ่งนี้เขาจะช่วยบำบัดปรับความสมดุลทำให้จิตใจเราสงบผ่อนคลาย แล้วก็จะไปรักษาเซลล์ระบบประสาทในร่างกายของเรา แล้วก็ฟื้นฟูจิตใจของเราด้วย เหมือนการทำสมาธิเลยค่ะ จะไปช่วยกระตุ้นเซลล์แล้วก็พวกความดันโลหิตต่างๆให้ดีขึ้น แต่เราจะต้องถอดรองเท้าด้วยนะ จะดีมากๆเลย เพราะว่าการถอดรองเท้าเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบของร่างกายของเราเชื่อมต่อกับธรรมชาติโดยตรง เพราะเราคือพลังงาน เราคือจิตวิญญาณ และเราก็เชื่อมต่อกับพลังงานของโลกไกอาค่ะ เพราะว่าพลังงานของธรรมชาติเนี่ยจะช่วยบำรุงจิตใจของเราบำรุงหัวใจของเราด้วย แล้วก็จะรักษาเยียวยาพลังงานที่เป็นลบทั้งหมดในร่างกายของเรา หรือสิ่งที่ติดค้างเนี่ยให้เป็นบวกขึ้นมา แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนั่งสมาธิทุกวันนะคะ แล้วก็อยู่กันด้วยความรักค่ะ อย่าเครียดนะคะ อย่าลืมว่าต้นไม้ก็คือสิ่งมีชีวิต ในเชิงสัญลักษณ์ที่เชื่อมต่อกับพลังงานของโลก แล้วก็รากของเขาก็จะเชื่อมต่อกับพลังงานของโลก ช่วยรักษาเยียวยาการไหลเวียนของพลังงาน แล้วก็ช่วยดูดซับแสงแดด แล้วก็ให้อากาศออกซิเจนแก่เราได้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้พี่ต้อยพูดเรื่องของการปรับพลังงานแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ Boos Day ค่ะ Love you Love you.